เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Odin Valhalla Rising กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะฮะเราจะมาพูดถึง ห้า สิ่งที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้จะได้ไม่พลาดในช่วงต้นเกม ภายในเกม Odin Valhalla จะมีอะไรกันบ้างนั้น ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล จี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนสำหรับหัวข้อแรกที่เราจะขอพูดถึงกันก่อนเลยนะครับผมนั่นคือการเก็บเวลยังไงให้ไวในช่วงแรกนะครับ ซึ่งต้องบอกกันก่อนว่าการเก็บเวลมันแบ่งออกเป็น สาม ระดับหลักๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของสายฟรีที่เป็นฟรีจ๋าๆสายเติมปานกลาง สายเติมเล็กน้อยหรือแม้กระทั่งสุลต่านนะครับ จะทำยังไงให้ไปไว ซึ่ง ไอ ดี ปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกกันก่อนว่าเป็น ไอ ดี ของพี่ปั๊มเนาะ อันดับเซิร์ฟเวอร์ณปัจจุบันครับอยู่ที่อันดับ ยี่สิบสาม เลเวล สี่สิบเอ็ด อันดับหนึ่งเขาอยู่ที่ประมาณเลเวล สี่สิบแปด ตอนนี้ก็น่าจะขึ้น สี่สิบห้า ไปที่เรียบร้อย หลักปัจจัยแรกครับที่จะทำให้คุณเวลไวครับ ส่วนใหญ่แล้วสายที่จะวิ่งเวลไวในช่วงแรกครับจะเป็นสายตีไกล เพราะในช่วงแรกเนี่ยผู้เล่นเยอะมากๆ ถ้าใครเล่นในวันแรกของตัวเกม Odin Valhalla เนี่ยจะรู้ได้เลยครับว่าคนที่สายตีไกลเนี่ยกว่าจะตีบอลได้แต่ละตัวเนี่ยยากมากๆ แล้วเวลาเราตีได้แล้วหรือว่าเล่นมาสักพักเนี่ยสิ่งที่จะช่วยให้เราเวลไวครับนั่นคือการสร้างปาร์ตี้ทุกคนนี่เปิดมาเลยครับมันจะมีคำว่าผู้เล่นแนะนำถ้าใครเจอชื่อแบบนี้ครับเราสามารถเชิญได้เลยแล้วถ้าเพื่อนคนนั้นครับตีบริเวณเดียวกันหรือว่าตี monster เดียวกันเกาะกันไปเรื่อยๆจะทำให้คุณสามารถเก็บ monster ได้ไวนะครับ monster ใน map เอาจริงๆอ่ะมันมีให้เราตีเยอะมากๆแต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือว่าเวลาเราตีไปมันจะมีมอนบางตัวที่อยู่ใกล้ๆกันแล้วเราก็จะโดนรุมตีการปล่อยไว้ auto เนี่ยโอกาสที่เราจะโดนมอนตีตายเนี่ยมันสูงมากๆวิธีนี้ก็จะช่วยทำให้คุณเก็บเวลได้ไวส่วนใครที่อยากจะรู้ trick แบบละเอียดที่แบบสายฟรีสามารถทำได้ตัว i ด้านขวามีนะครับสามารถไปดูรับชมเพิ่มเติมและเมื่อเราเก็บไว้เวลไปสักพักครับสิ่งที่ผู้เล่นสายฟรีจะเจอปัญหานั่นคือการผ่านบอสประจำ part ไม่ไหวนะครับบอสแต่ละบทครับอ่ะมันจะมีปรากฏเลยนะครับตั้งแต่ เมืองแรกนะครับอันนี้คือเราผ่านได้ easy กันทุกคนแน่นอนพอเราเข้าเมืองสองครับมันก็จะเริ่มมีในส่วนของพวกบอสแมงมุมมันก็มีวิธีผ่านนะครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูตอนที่ผมเล่นสายฟรีที่เป็นดาบโล่ก็สามารถผ่านได้แล้วก็บอสเมืองต่างๆครับการที่เราจะอยากผ่านพวกนี้มันมีวิธีอันดับแรกเลยครับ เอส พี ภายในเกมหรือว่าขวดยานะครับนี่ในเกมอ่ะมันจะมีให้เราอยู่แค่สองขวดนะครับก็คือขวดที่ฟื้นฟู สี่สิบห้า กับ สามสิบ ใช่ไหมซึ่งมันฟื้นฟูไม่ทันไว้ทุกคนเราสามารถไปหาซื้อเพิ่มเติมได้โดยการกด map ทางด้านขวาแล้วก็เลื่อน map ออกมาครับนี่ครับทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับสันเขาของ troll นะครับเราก็กดมาปุ๊บจากนั้นก็กดเดินนะครับแล้วก็ warp มาเลยเอาจริง warp ไม่ได้เลยนะมันจะไวกว่า ก็คือกด warp ไปตรงสันเขา control จะมีพ่อค้าขายยา เอส พี อยู่ละแวกนั้น แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งเคยก็คือเขาขายแพงมากทุกคน บริเวณสันเขานะครับ เราลองมาหาดูได้ ตอนนี้เราเข้าใกล้อย่างปึ๊บอ่าสันเขา control นะครับแถวๆนี้ เราก็สามารถหาได้จะมีพ่อค้ามาขายอยู่ แต่บอกเลยว่าขายโคตรแพงนะทุกคน สามารถมาซื้อได้ ซึ่งยามันจะฟื้นฟูอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เอส พี ต่อการใช้งานนะครับในก็ลองวิ่งหาดูละแวกนี้แหละ เดี๋ยวผมพาหา โอ้ยกระตุกกระตุก แสดงว่าตอนนี้ทุกคนอยู่เยอะมาก ไปฮะ นี่เจอแล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนสามารถมาซื้อนี้ได้ ก็หลักๆแล้วเราจะซื้อมาเยอะซื้อเพื่อจะใช้ในการผ่านด่านนะครับ เห็นไหมมันจะมีขายขวดเหล้าแมนสองร้อยห้าสิบก็คือแพงนะครับ แต่เราจะฟื้นฟูได้อยู่ที่ประมาณ เอส พี หกสิบ หน่วย ซึ่งถ้าบวกกับในส่วนของ เอส พี Regen ตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้เวลาเราฮิวเนี่ยแรงมากขึ้น เราจะใช้ในกรณีที่ลงด่านที่เราไม่ผ่าน แต่ต้องบอกก่อนว่าไอเนี้ยมันคิดรวมกับค่ายาที่เราซื้อไว้ก่อนหน้านั้นเนาะ ถ้ายาปัจจุบันเราซื้อไว้เท่าไหร่แล้วครับ เราจะซื้อเพิ่มได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบหก ขวดตามค่า maximum ที่เราสามารถซื้อได้ หรือว่ากระเป๋าที่เราสามารถเก็บได้ อันนี้ก็สามารถซื้อได้ แล้วพอเราใช้เสร็จครับ ค่อยเอาไปเก็บคลัง แล้วก็ใช้ยาปกติทั่วไปที่เป็นยาราคาถูกกว่านะครับ ใช้ในการผ่าน quest อันนี้ก็จะช่วยทำให้คุณสามารถผ่านบอสแมงมุมได้ หรือว่าบอสต่างๆที่เราอาจจะต้องเจอ แต่ที่สำคัญอย่าลืมหลบ skill ที่มันสามารถหลบได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ยืนแช่ทุก skill ถ้ายืนแช่ทุก skill เนี่ยโอกาสผ่านยาก แล้วก็หาของมาใส่ครับ ส่วนใหญ่ก็หาพวกผ้าพันคออย่างเงี้ย มันสามารถไปฟาร์มตอบได้นะ มันจะมีฟื้นฟู เอส พี บวกหนึ่ง อันนี้ก็สามารถใช้ชั่วคราวไปก่อนได้เช่นเดียวกันครับ อย่างต่อมาครับในหัวข้อที่สองนั่นก็คือการซื้อ skill นะครับ หลายๆคน request ผมมาเยอะมากๆว่าเอ้ยพี่เราจะซื้อ skill กันเลยไหม skill ในเกมครับมีขายอยู่ในเมือง ซึ่งแต่ละเมืองครับจะขาย skill แตกต่างกัน อันดับแรกครับทุกคนจะต้องไปเมืองของเรากันก่อนสำหรับแต่ละเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมืองหนึ่งหรือว่าเมืองสองเนี่ยการขาย skill ราคาก็จะแตกต่างกัน ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆจะต้องตัดสินใจแล้วนะว่าเอ้ยเราจะเล่นอาชีพอะไรหรือว่าสายไหน การซื้อ skill แต่ละครั้งครับต้องดูความจำเป็นแล้วก็การใช้งานด้วย การที่เราจะซื้อทุก skill ถามว่ามันซื้อได้ไหมมันซื้อได้ แต่ปัญหาหลักๆของทุกอาชีพครับ mana ไม่พอใช้ ถ้า mana ไม่พอใช้ครับ เราก็ควรใช้ในส่วนของ skill ที่สำคัญสำคัญกันก่อน โดยปกติแล้วนะครับอ่ะถ้าเป็นในส่วนของ Assassin skill ที่ใช้นะครับก็จะมีพวกอ่ะ skill ตีธรรมดาไปก่อนก็ได้ครับ แต่มันก็จะมีการกิน mana เราอาจจะใช้พวก buff อ่าพวก buff ไอเนี้ยจะมีแบบสร้างความเสียหายแล้วก็มี buff ไปใส่ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้พวกนี้ไปก่อนก็ได้ นี่แบบเฉยชาใส่ศัตรูนะครับ ตาประทับ อันนี้เอาไว้แบบทำ stun ใส่ศัตรูก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็พอเราเล่นไปสักพักเราค่อยเอาในส่วนของการตีธรรมดาหรือว่าผลักออกมาใช้ ซึ่งแต่ละ skill เนี่ยเราสามารถตีบวกกันได้นะครับ หลักๆแล้วก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใช้ buff หลบหลีก นี่สองอันนี้นะครับ แล้วก็ความเสียหายระยะใกล้กับตีธรรมดาเป็นหลัก หรืออาจจะบวกกับการตี skill อื่นเพิ่มเติมเพื่อให้เราสามารถทำ damage ได้แรงขึ้น แต่ต้องเตือนเพื่อนๆกันก่อนนะครับว่าเวลาเราซื้อ skill นะครับ เราไม่สามารถย้ายไปสายอื่นได้นะ ถ้าย้ายไปสายอื่นเราจะต้องซื้อ skill ใหม่ทั้งหมด อันนี้มันค่อนข้างที่จะเปลืองมากๆ ใครที่เป็นสายฟรีหรือว่ากำลังเก็บกัวกัวในเกมหายากมากๆ ส่วนถ้าใครมีกัวไม่พอใช้ทำ quest ฟ้าครับ quest ฟ้าก็คือ quest รอง สามารถกดที่ quest แล้วก็ quest รองตรงนี้ได้นะครับ ก็ไล่ทำได้ เพราะว่าจบ quest รองแต่ละ quest เนี่ยจะได้กัวประมาณ เจ็ดหมื่น อี พี สองเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้รับในส่วนของพวกยา อี พี ต่างๆ เอาไว้ฟาร์มต่อได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็สามารถไปตามเก็บ quest รองของแต่ละเมืองได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถเก็บเพิ่มเติมได้ ไม่ควรพลาดนะฮะ หัวข้อต่อมาครับ หัวข้อที่สามของการ craft ของ การ craft ของภายในเกมครับอ่าต้องบอกก่อนในนี้ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็เป็นข้อควรระวังอย่างมากนะครับ การ craft ของเนี่ยหลักๆแล้วนะครับ มันจะมีของอยู่สาม tier โดยที่จะมี tier ต่ำสุดนะครับ อันนี้คือ tier สามเนาะ จะได้ในส่วนของความเร็วโจมตี สิบสี่ แม่นยำสอง ของที่ครับ หาง่าย พอมัน tier สองครับ อ่ะ จะได้รับในส่วนของการฟื้นฟู เอ็ม พี บวกสี่ แม่นยำสาม หลักๆแล้วของที่แพงสุดจะเป็นผนึกมานา อันนี้หายากแต่มีวิธีหา แล้วก็สุดท้ายครับ นั่นก็คือของ tier หนึ่งที่มีความเสียหายทั้งหมดบวกสอง แม่นยำสี่ อัตรา critical สอง หายากสุดก็จะเป็นคริสตัลลึกลับ ซึ่งอันนี้จะได้ drop จาก dungeon เท่านั้น แล้วก็ราคาแพงมากๆตอนนี้ อยู่ก้อนละประมาณตอนอ๋อสี่ร้อยละนะครับ ตอนแรกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ก็เหลือประมาณ สี่ร้อย อันนี้ก็ใช้สองชิ้น แล้วก็ต่างๆก็สามารถฟาร์มได้ใน map เอาจริงๆอ่ะของฟ้าเนี่ยผมให้ผมแนะนำนะ ผมจะแนะนำในส่วนของของ tier สองเป็นหลัก เพราะของ tier สองครับมันจะเป็นของที่มีความสามารถในการฟื้นฟู เอ็ม พี เมื่อเราสามารถฟื้นฟู เอ็ม พี หรือว่า Regen เอ็ม พี ได้ไว การใช้ skill ทุก skill ได้เนี่ยมันเป็นข้อดีมากกว่านะครับ ต่อให้เราสามารถใช้อาวุธที่มันโจมตีแรงแม่นยำสูงมีค่าอัตรา critical แต่ถ้า เอ็ม พี เราไม่พอใช้การที่เราใช้ของเหล่านั้นครับมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เราได้พลังโจมตีก็จริง แต่ skill เราเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่า mana หมด ผมก็เลยมองว่า เอ็ม พี Regen น่าจะสำคัญที่สุด แล้วก็เล่นไปสักพักสำหรับสายอาชีพไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยเริ่มอยู่ตัวแล้ว เอ็ม พี เราพอแล้ว หรือว่าค่า เอ็ม พี ที่เราได้จาก stack ต่างๆของสมุดเนี่ยเพียงพอแล้ว เราค่อยมาทำการวางแผน craft อาวุธชิ้นอื่นที่มีค่าแม่นยำอ่ามีอัตรา critical ตามหลังก็ยังไม่สายนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เท่าที่ดูมาผมรู้สึกว่า เอ็ม พี Regen เนี่ยน่าจะสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็จะมีการฟื้นฟู เอ็ม พี อ่าบางเกราะก็มีหลบหลีกนะครับ ส่วนใหญ่ tier สองเนี่ยคุ้มสุดแล้วในช่วงเริ่มต้น นี่ฟื้นฟู สามารถสะสมแล้วก็ craft ของ tier สองใช้ไปก่อนก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายนะ ไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็เติบโตได้ไวนะครับผม อันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆ หัวข้อต่อมาครับ นั่นก็คือกิลนะครับ ในหัวข้อที่สี่ ระบบกิลถามว่าสำคัญไหมบอกได้เลยครับว่าสำคัญมากๆ เพราะอะไรครับ ระบบกิลหลักๆเลยนะครับ มันมีผลต่อการสะสมแต้มกิลแต่ในส่วนนี้ครับ เพื่อนๆจะต้องหากิลที่เพื่อนๆจะเล่นปัจจุบันและ เพื่อนๆจะต้องมี Active Skill นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยบริจาค ยิ่งเราบริจาคเยอะนะครับ ที่เป็นเพชรเนี่ย คุณจะได้รับในส่วนของเหรียญกิลซึ่งไอเหรียญกิลเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ในการแลกเปลี่ยนได้ ปัจจุบันมีอยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดสิบ นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนกัน ไอเหรียญกิลเนี่ยมันเอาไว้แลกเปลี่ยนของได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็จะมี แลกเปลี่ยนนี่เหรียญกิลนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะมีของม่วงให้เราใส่นะครับผมพร้อมกับเอฟเฟกต์เซตให้กับเราด้วย อันนี้คือเราสามารถหาของม่วงได้เลย ลดความเสียหาย พี วี พี นะครับ เราป้องกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซต พี วี พี อย่างน้อยอ่ะเรามีของม่วงใส่แน่ๆครับ สำหรับแต้มกิลเนาะก็สะสมก็แลกไปได้เรื่อยๆ อันอื่นเราไม่ค่อยแนะนำให้แลกเท่าไหร่ครับ หลักๆก็ของม่วงพวกนี้ อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายฟรีสะสมไปเรื่อยๆยังไงเราก็มีของม่วงใช้ ส่วนแต้มอื่นเนี่ยจะได้รับจากการทำกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอวตารอาวุธ แล้วก็พาหนะ ซึ่งพวกนี้จะได้รับจากการเคลียร์ quest หมู่บ้าน หรือเรียกง่ายๆครับว่า quest รายวัน สำหรับ quest รายวันครับเพื่อนๆสามารถ reset ได้แล้วก็รับ quest ไปได้ หลักๆแล้วนะครับ บางคนจะเลือก reset quest นะครับให้ได้ในส่วนของอุปกรณ์สีฟ้า แต่มันต้องมาวัดดวงอีกทีนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าหาอันนี้ดีสุดครับ นี่ผนึกมานาไอเนี้ยดีสุด เพราะว่ากว่าจะไป drop มันอาจจะยาก ถ้าเอามาขายช่วงนี้ก็อาจจะได้ราคานิดหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้ไม่ได้ขาย เราจะเอามาใช้ในการ craft อาวุธนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เอามาใช้ช่วงแรก ก็อย่างน้อยเวลาเราติ๊กก็มีโอกาสออกครับ หรือว่าจะโฟกัสในส่วนของพวกหิน craft โดยตรงก็ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้แล้วแต่การตัดสินใจเนาะ แต่ผมรู้สึกว่า สองอย่างนี้กำลังดีต่อการเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เล่นได้ง่าย บางคนแบบพลาดไม่ได้ทำ อย่าลืมทำด้วยนะครับ ตัวเกม reset วันตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าของทุกๆวันนะครับผม มาครับ หัวข้อสุดท้ายของเราใน part นี้นั่นก็คือการฟาร์มในแต่ละวัน บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยพี่แล้ว loop การฟาร์มในแต่ละวันเนี่ยเราควรฟาร์มอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ นั่นก็คือการเดิน quest หลักนะฮะ การเดิน quest หลักเนี่ยเอาเท่าที่เราไหวหรือว่าถ้าเรามีตี้ไปต่อได้ ไปต่อยาวๆเลยครับ เมื่อเราติด quest หลักแล้วนะครับ เราไปเดิน quest รองกันต่อ quest รองก็จะเป็น quest ที่เราจะได้ อี พี ด้วยได้โกด้วย หลักๆก็คือได้โกแหละ จากนั้นครับก็ค่อยมาทำในส่วนของพวก quest หมู่บ้านที่หาในส่วนของพวกผลึกมานา เพื่อเอามาไว้เป็นวัตถุดิบในการ craft เนาะ ถ้าไปปล่อย bot นี่ก็ไม่รู้จะ drop ตอนไหน หรือ drop ยาก ก็มาฟาร์มพวกนี้ไปก่อนได้นะครับ อย่างน้อยสามชิ้นก็ยังดีนะฮะ แล้วก็รีหาได้นะครับ สามชิ้น สองชิ้นก็ไม่แย่ พอฟาร์มนี้เสร็จแล้วมันลงได้ประมาณเจ็ดรอบเนาะ แล้วก็ให้มาลงในส่วนของ dungeon dungeon นะครับ แนะนำเป็น dungeon ระดับสูงเนาะ dungeon เนี่ยมันจะมีเวลาในการลงแล้วก็จะรีออกไปนะครับ ก็อันดับแรกคือลง อี พี ก่อน อี พี กับโกเสร็จปุ๊บ แล้วก็ค่อยลงในส่วนของอันนี้นะครับ ของแพงสุดในดันนี้ก็คือจะเป็นหินเจียระไนอันนี้ของแพงมาก ลงระดับที่เราไหวใช้วิธีการ bot idle ซึ่ง bot idle mode ครับ เพื่อนๆจะต้องกดไปในส่วนของแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ขวาล่าง กดไปในมือถือก็จะมีครับ แล้วมันจะมีคำว่าโหมด idle นะครับ แล้วก็มีเวลาบอทประมาณ แปด ชั่วโมงของทุกๆวัน ก็สามารถใช้โหมดนี้ในการบอทไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เอามาใช้หลักๆรายวันก็ประมาณนี้ ถ้ามีช่วงกิจกรรม War Guild หรือว่า Boss Guild หรือว่ากิจกรรม ตีกิลต่างๆ ก็สามารถมาเล่นกิจกรรมช่วงนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ห้า สิ่งสำคัญที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้ในการเล่นเกม Odin Valhalla Rising จะได้ไม่พลาดในช่วงต้นเกม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ